มือนกับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเจมส์จีไม่เจอนานมาก
สวัสดีครับ ใช่ไม่เจอนานมากครับคิดถึงพี่เจมาก
หล่อจังเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วังแก้วเนาะระยอง
ใช่แล้วครับมาอยู่ที่ทะเลแบบว่า
ชิลมากอืม
บรรยากาศชิลมาก ชิลสุดๆครับ
ค่ะแต่เจมไม่สบายนิดนึง
มันได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เป็นหวัดนิด
ครับใช่นิดเดียวครับนิดเดียว
ค่ะอ่ะพูดถึงฉากก่อนเห็นบอกว่า2-3 วันนี้จะมีฉากแบบฟินๆเยอะมากเลย
ก็มีฉากหลายๆฉากครับไม่ว่าจะเป็นฉากอกหักด้วยฉากฟินด้วยแล้วก็มีอย่างฉากพี่บีมเนี่ยกำลังแบบว่าถ่ายฉากจบกันโหเรียกว่าใกล้มาถึงแบบว่าจุดจบของเรื่องแล้วที่จะถ่ายจบแล้ว
อ่า ชอบเพลงซะละ
ใช่
เฮ้ยเพลงนี้เพราะมากจริง Sweetest
อ่า
เออแต่เป็นเพลงของน้องเจมส์นะคะตอนแรกก็แบบเฮ้ยเพลงนี้มันของกองหรือเปล่า
เห็นไหมเพลงนี้เพราะมากเพราะมากครับ
เพลงนี้เพราะใช่เพราะ <laughs> ค่ะแต่ว่ากับพันธุ์เป็นไงบ้างคะจะได้แบบมีฉากอะไรไหมเอ่ยพรุ่งนี้
ก็มีฉากครับวันนี้ก็เป็นฉากไล่ล่ากันอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีฉากที่หวานๆกันครับ
อืม
มาริมทะเลทั้งที
ถ่ายบอกมีฉากฟินหลายฉากมากพี่ตู่เล่าให้ฟังมีฉากที่โรงพยาบาลด้วย
ใช่ครับจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยฉากฟินอ่ะเยอะมากครับคือเขียนฉากฟินมาเยอะมากแต่ว่าด้วยตัวละครเองที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ
อืม
ต่างคนต่างมีฟอร์มทั้งคู่
อ่า
ก็เลยแบบว่าคักๆเขินๆกันอยู่แต่ว่าฉากฟินนี่เรียกว่าเกือบทั้งเรื่องเลยครับ
ค่ะ โอ้หลายคนรอละครน้องเจมส์
ก็เดี๋ยวต้องรอกันหน่อยนะครับเพราะว่าก็ใกล้ใกล้ใกล้จะเสร็จถ่ายทำเสร็จเนาะใกล้ละแล้วก็เดี๋ยวจะ
ค่ะ ค่ะ
on air แล้วครับ
ใช่สำหรับล่าสุดฤทธิ์กี่เดือนแล้วคะประมาณ6 เดือนเนาะ
โหเยอะเหมือนกันนานเหมือนกันครับ
อืมค่ะผูกพันไหมคะกล่องนี้เฮฮา
โหยก็อยู่กันเรียกว่าเยอะเหมือนกันครับสนุกครับอยู่กองนี้สนุกมาก
เจมส์หล่อมากเลยค่ะ <laughs> วันหลังอย่าหล่อแบบนี้นะคะเขิน
โอ้โห
เลยเขินไป เพลงเพอเนาะ
ครับไม่คอ
ทองเนื้อก้าวได้เห็น teaser ป่ะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วก็จะ on แล้วนะครับวันจันทร์วันอังคารเนาะ
ค่ะวันอังคารนี้
ที่8ใช่ไหมใช่แล้วครับก็จะ
ใช่
on ละ
ค่ะแต่ตัวอย่างจะเห็นน้องเจมส์เลย
ต้องดูนะเพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าเปิดเรื่องมาเป็นยังไงครับ
อืม
ใช่แต่ว่าก็ผมว่าเรื่องนี้มีหลายๆอย่างที่สนุกมากๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการมันพี่ออฟก็ทำมาเป็นแบบว่าเรื่องของชีวิตมากๆผมว่าน่าดูแล้วก็ได้ข้อคิดหลายๆอย่างมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ที่สำคัญน้องเจมส์ก็ได้รับบทเป็นพระด้วย
ใช่ครับใช่ก็จริงๆแล้วเป็นวันเฉลิมนะครับแต่ก็จะไล่รับผมก็รับช่วงไม้สุดท้ายไปใช่ก็รับต่อกันไปครับ
อ่า อืม ใช่เป็นช่วงโค้งสุดท้ายไป
ใช่ครับ
ค่ะคือหลายคนบอกว่าเจมส์เป็นซุปตาแต่มากองแล้วก็เหมือนไม่ใช่ก็เป็นซุปตาแหละแต่แบบว่าก็เป็นเด็กน้อยเหมือนเดิมนะ
ไม่จริงๆแล้ว ผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเด็ก19 20 20ก็ได้ครับ <laughs> ที่เพิ่ง20ไปก็ยังเป็นเด็กที่ต้องฟัง ทุกคนอยู่แล้วครับ
อืมค่ะก็ซนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมสนุกอยู่กองมาทะเลก็ปีนแบบว่าปีนป่ายภูเขาอยู่
ค่ะชอบไหมคะได้พักผ่อนบ้าง
ชอบครับจริงๆแล้วยิ่งมา ช่วงนี้ด้วยแล้วก็เป็นช่วงที่ผมถ่ายหนักมาตอนแรกอยู่แล้ว
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เลยเป็นของพี่บีมกับวาวาที่หนัก
ใช่เราก็จะมาแจมๆแบบรีแลกซ์ไปด้วย
ใช่ คือมาตื่นสายๆมาเดินทะเลแล้วก็วิ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็ ไปเล่นทะเลลงอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกมากๆครับ
ค่ะแล้วจะได้พักอีกทีตอนไหนคะพี่เจมส์
ก็ยัง <laughs> ไม่มีเลยครับ
อืม
ก็อย่างนี้แหละครับก็แอบพักๆไปเรื่อย
ค่ะ อืมค่ะแล้ว plan ไปเกาหลีแล้วคะ
ๆครับก็ ไปปลายเดือนครับปลายเดือนตุลาที่จะไปเกาหลี
นั่นหมายความว่าก็อยู่อีกประมาณเกือบเดือนเนาะ
ใช่ครับเกือบเดือนเกือบเดือนเกือบครับ
ค่ะแล้วกลับมาตอนไหนคะไป
กลับก็น่าจะประมาณต้นธันวาเนาะไม่แน่ใจครับเดี๋ยวดูอีกทีว่ากลับวันไหน
อ่าฮะ หายไปเดือนหนึ่งเลย
ใช่ครับเดือนหนึ่ง
นี้แฟนคลับก็จะงอแง
ก็เดี๋ยวต้องมีอยู่แล้วครับในต้องติดตามทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะผมอัพอะไรมาแน่นอน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ละครใกล้ on แล้วป่ะคะได้ข่าวแว่ว
ใช่ครับก็มีละครรักสุดฤทธิ์ด้วยที่ใกล้ on
ๆอืม
ก็ต้องดูก่อนว่าจะไปลงเดือนไหนเนาะ
อืม
ก็ดูแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนครับภายในปีนี้แน่นอน
ค่ะ คือไม่เหงาไม่ทองเนื้อก้าวก็ล่าสุดฤทธิ์
ใช่แล้วก็ยังมีหนังภาพยนตร์อีกด้วย
ค่ะ
ที่แบบว่ากลับมาแล้วก็ใช่ครับ
ใช่ไทม์ไลน์ วันก่อนเจอพี่อุ๋ยปั่นจักรยานอยู่
จริงเหรอ
แล้วบอกว่าเธอหรือฝากหนังฉันด้วย <laughs> ชอบตรงนี้
ใช่ก็เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากให้ทุกคนดู
อ่า
ครับ
ปิดกล้องยังคะกับน้องเต้ย
ปิดเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวรอตัดต่อรอทำ process เสร็จก็น่าจะ ต้องดูว่าประมาณไหนสิ้นปีนี้แหละครับ
เป็นค่ะเดี๋ยวเสร็จเราขอฟังเพลงอีกรอบนึงนะคะ
ได้ครับ
เกี่ยวไหมเนี่ยค่ะท้ายที่สุดก็ฝากช็อตวีดวีดนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
รักสุดฤทธิ์ก็คิวน่าจะเร็วๆนี้
ครับ ใช่ครับก็มีฉากแบบว่าฉาก love หลายฉากมากในเรื่องรักสุดฤทธิ์ครับแล้วก็อยากจะฝากทั้งละครเรื่องทองเนื้อเก้ากับภาพยนตร์ด้วยครับแล้วก็นี่เลยฝากผมด้วยนะครับ
เจมส์จิรายุซุปตาน้องลิง
ไม่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดีกว่าค่ะ กิ๊กมี
สวัสดีค่ะสวัสดีจวนจียุนเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันยองฮาเซโย
อ๋อหรือว่าลีดาเฮก็มาหูนะคะตอนนี้เราอยู่ที่วังแก้วเนาะ
ใช่ค่ะอยู่ริมทะเลบรรยากาศดีมากวันนี้
ค่ะ ใช่ถัดไปก็จะเป็นวังขวดวัง
ไม่
เอาเหรอ
ใช่
ค่ะจากชุดวันนี้เป็นไงบ้างคะตามพล็อตเรื่องต้องมาทำอะไรกันเลยคะ
วันนี้นะคะจะมาถ่ายที่นี่เพราะว่าจะต้องมีพระเอกเนี่ยมาจัดฉากบอกรักมายาที่นี่เราก็มาช่วยจัดฉาก
อ่า อืม
ด้วยแล้วก็มีการไล่ล่า
อ่า
ก็จะมีตีมีบวย
เออ ค่ะ
คือครบเลยวันนี้มาครบ
ซึ่งซูมไปทางนั้นนะคะนั่นคนไล่ล่านอนอยู่ตรงนั้นนะคะอีพี่โอ้ยคุณตีนะคะน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
ส่วนแก๊งนี้ก็กำลัง enjoy เพลงอยู่นะคะ ดูเป็นกองที่มีความสุขมากเนาะ
เหมือนไม่ได้ทำงานกันเลย
ชิลมาก
<laughs> มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะชิลมากบรรยากาศดีแล้วก็แบบถ่ายไม่หนัก
ค่ะ อ๋อ
ค่ะเพราะว่าหนักๆไปกรุงเทพหมดแล้ว
ค่ะแล้วเด็ก ใช่เราแบบเหมือนเทไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ค่ะเห็นบอกว่าที่กรุงเทพมีฉากแบบบนเตียงโรงพยาบาลฟินไปเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ต้องเป็นนะคะ ก็เป็นฉากที่ตัวชนมนเนี่ย
ค่ะ
พระเอกเนี่ยขับรถเฉี่ยวเราล้ม
อ่า
แล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเป็นห่วง
รู้สึกผิดด้วย
รู้สึกผิด ก็เลยแอบเข้ามาเป็นคนป่วยโดยที่ตัวเองไม่ได้ป่วยแต่แอบเข้ามาอยากมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แต่เราก็ยังแบบอึนๆอยู่ไง
อืม
แต่ว่ายังงอนๆอยู่ทำไม่รักษาสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าจะไม่แข่งรถแต่ตัวเองก็ไปแข่งรถอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ค่ะก็เลยเป็นที่มาของความฟินเบา
ใช่ก็มีกุ๊กกิ๊กมีกุ๊กกิ๊กกันแบบว่าพอประมาณน่ารักน่ารัก น่ารักอย่างเงี้ย
มองหน้ามองตามองกันไป
ใช่ใช่ใช่
ยังเขินอยู่ไหมคะกับเจมส์จิรายุ
ไม่เหลือแล้วค่ะชินแล้วค่ะ
ค่ะมันจะมีสองคู่พี่บีมกับวาวากับเจมส์จิกับพันยังไงคะคู่เราสู้ได้
คนละแบบ
อ่า
ก็หวานคนละแบบเราจะหวานแบบว่าแนวแบบ แนวเราจะไม่ได้หวานเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างพี่บีมกับวาวาเนี่ยเขาจะแบบว่าคู่เขาหวานงอนพ่อแง่แม่งอนเราจะเป็นคู่กัด
คู่กัด
คู่กัด
ลิ้นกับฟัน
ลิ้นกับฟันเลยค่ะใช่
ก็นั่นแหละพันมาถ่ายละครอยู่แล้ว
ค่ะ
เพลงนะคะปลายปีแล้วเทศกาลงานโชว์ของนาง
ก็มีเรื่อยๆค่ะช่วงนี้ก็จะเริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ จะมีเพลงประกอบละครยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันแล้วก็ส่วนมีอีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลง อธิบายไม่ถูกแต่รู้สึกดีก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลไปไม่นานค่ะ
ค่ะก็ยังมีโหลดกันได้อยู่เนาะ
ดอกจัน1230509นะคะโทรออกด้วยนะคะ
12305
09ค่ะ
จะได้ช่วยจำไงแกรมมี่เราจำ123ได้ทุกคนแล้วนะ
ดีมากค่ะ ใช่ใช่อ่ะมันขึ้นต้นได้1 2 3ทุกคนอยู่แล้วแล้วก็จะมีถอดต่อท้ายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อ๋อค่ะแต่ว่าหลายคนจะบอกว่าพันแบบหวานขึ้นเยอะมาก
ก็ด้วยละครด้วยบทอะไรอย่างงี้การแต่งตัวก็มีบ้างค่ะ
หวานมากเลย อืม
หนึ่งคือหลายๆคนอาจจะเห็นแบบอุ้ยห้าวๆมาเยอะ
ใช่
ก็เปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
นะแล้วยังไงชอบยังไงบ้างนะห้าวกับหวาน
แล้วแต่อารมณ์
ชอบชุดนี้นะ
แล้ว
น่ารักอ่ะเดี๋ยวใส่บ้างอุ๊ย
โอ้ยวันนี้ก็ต้องขอชิดซ้ายแล้วว่าเข้ากับบรรยากาศทะเลนะ
ทะเล เดี๋ยวหน้ามาแตกแล้ว ใส่หมวกก่อนค่ะ
เลยรู้สึกว่าฝนจะตกแล้วด้วย
ใช่อ่ะจะถามว่าหลายคนมีข่าวดีทยอยกันไปนางล่ะ
ข่าวดีเลยเหรอคะ
เห็นแบบพี่หมอโอ๊คอะไรก็แต่งงานโอ๊ค
พี่โอเขาว่าถึงแก่วัยของเขาแล้วอะไรเงี้ยก็ยินดีด้วยนะคะ
ชอบจัง ให้พี่บีมก่อนนะคะเรื่องแต่งงานเนี่ย
ใช่พี่บีมต้องมาก่อน
เพราะว่าพี่บีม มีแฟนแล้ว
เขา
รู้แล้วเอ้ย
รู้แล้ว
เป็นเพื่อนสนิท
ค่ะ
อ๋อให้พี่บีมแต่งงานก่อนนะคะ
รอพี่บีมก่อนก็แล้วกัน
แล้วพี่บีมเมื่อไหร่ไป
พี่บีมเมื่อไหร่แต่ง
ไม่ได้สัมภาษณ์พันเหรอมาคุยอะไรกันเรื่องพี่
อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่คู่จิ้นของเขา
พูดจริงพี่ทอตายนะคะเอ้ยผู้หญิงจะตายกันหมดแล้วนะคะเอาเป็นว่าฝากติดตามแล้วกันเพราะว่าเร็วๆนี้
ค่ะได้ค่ะก็หมายถึงว่าเรื่องรักสุดฤทธิ์ประมาณพฤ
รักสุดฤทธิ์ให้
ศจิกายนได้ชมกันแน่นอนค่ะรักสุดฤทธิ์สนุกสนานแน่นอนมีทุกรสชาติเลย
ค่ะ ค่ะก็ส่วนเพลงก็เดี๋ยวตามมาเนาะ
เพลงก็ตอนนี้ก็
ซิงเกิลที่ตัวเองบอก
ซิงเกิลใช่อธิบายไม่ถูกค่ะแล้วก็ ละครเร็วๆนี้หมายถึงว่าเป็นเพลงละครด้วย
ใช่ค่ะก็ฝากเชียร์ด้วยเนาะ
เชียร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะไม่เจอกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเจอกันบ่อยขึ้น
ใช่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวีทวิตฟิ
สวัสดีค่ะแล้วตอนนี้นะคะอยู่ที่กองซิกเซนใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
เอ้ย
รักสุดเลน
ใช่
รักสุดฤทธิ์ค่ะ
ค่ะพี่บีม
พอแย่งไมค์เอามาเลย
แต่ฝากดู Sixth Sense ด้วยนะคะ
ฝากนี้ด้วย
ครับรัก
จุดนัดพบ
จุดนัดพบครับฝากจุดนัดพบด้วย
แต่ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมดิฉันนึกว่าแบบไททานิกนะคะเราไม่ทำอะไรบนโขดหินกันนะคะ
เรือมันมาแตกที่นี้แล้วก็
เงาเหรอ
แจ็คกะโรด
แจ็คกะโรน
คือเราขึ้นไปเป็นฉาก
เป็นฉาก
เขาเรียกว่าอะไรฉากจบ
อ่า
ของคู่เราในละครเรื่องรักสุดฤทธิ์ครับผมก็เป็นตอนที่แบบเรามาแบบ
ขายของ ค่ะ
in love กันมา sweet with feel กัน
ค่ะ
บนโขดหิน
เออทราบว่าคู่นี้จริงๆตั้งแต่ต้นเรื่องนี่คือแบบจะตีกันบ่อยแต่ไม่ได้หวีดกันเลย
มันก็ไม่เรียกว่าตีครับแต่เหมือนแบบเราไม่เข้าใจกันแต่ที่แบบแอบรักกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วรักกันแสดงออกด้วยแต่มี
เรียกว่างอนกันตลอดเวลา
ชอบมีคนมาขัดขวาง
อุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อะไรอย่างเงี้ยอุปสรรค
ค่ะ
ว่าเขาก็จะเกรงใจน้องชายเขาเพราะน้องชายเขาชอบเรา
อ่า
เขาก็จะแบบกลัวน้องชายเสียใจก็ต้องแบบออกห่างอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เป็นดาราดังเราก็กลัวว่าแบบ
สลับอ่า
เราแบบมีแฟนแล้วไม่ได้
เอ๊ะนี่มันเรื่องจริงหรือเปล่า
อ่า
อ๋อไม่ใช่
อ่ะดูไป
น่าจะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ตอนที่ขึ้นโขดเป็นไงบ้างโขดหินนะฮะ
<laughs> ย้ำครับ โขดหินก็บอกว่าลื่นมากเป็นหินลื่น
อ่า
หินย้อยหินงอกหินย้อย
หินเป็น อย่าย้ำเลย คือหินเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเนี่ยที่
แล้วหินลื่นมันคืออะไรอ่ะ
คือมันมีตะไคร่ไงมันเลยลื่นเออ
ใช่มันก็ลื่น
โอเค
แล้วก็ขึ้นไปยืนแล้วมันก็
ว่ากันด้วย
อือฮะ
ที่ยืนก็ เล็กด้วยเขาก็แบบมันก็
อ่า
เวลาแบบทำอะไรมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่
ทำอะไรล่ะคะเวลา
ยืน
อ๋อ
เฮ้ยเหนื่อย
กอดกันนานมากเลยอ่ะ
ฮะ ก็จริงๆแล้วก็คือเป็นการแบบเขาวาง block shot วางอะไรอย่างนี้
ค่ะ
มันก็เลยแบบมันก็ต้องกอดกันต้องอะไรอย่างนี้
ค่ะอ่ะถามความรู้สึกนางเอกค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะเพราะว่าแอบไปดูมาแล้ว
สวย
สวยมากก็
อืม
อยากให้ดูกัน
ค่ะเป็นไงคะอยู่กับกองนี้มาแบบครึ่งค่อนจะปีแล้ว
ก็เพิ่งได้รู้ตัวตนของพี่บีมเมื่อวานนี้เท่านั้นเอง
ประมาณ 5-6 เดือนนะ
ทำไมคะ
อะไร
เผาเลยเผาเลย
เลย
พี่บีมเขาคือบีม D2B นะคะ
ก็ใช่ดิทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
เราเป็นติ่งพี่บีมด้วยเออ
ก็มี D2B อะถูกแล้ว
ไม่ใช่เขาเพิ่งแสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาเมื่อวานนี้
เป็นคนสนุกสนานเป็นคนสนุกสนาน
คืออะไรอ่ะ เฮฮา
ครับใครก็อาจจะเห็นผมแบบขี้อายขี้อายแต่จริงๆเวลาอยู่กับน้องๆอยู่กับ
ถ้าสมมติว่าเดินออกมาพี่บี่มพี่พันธุ์อยู่ไหน
เพื่อนๆ พีๆนี่ไงพี่พันธุ์ <laughs> เป็นทุกคนเมื่อวานนี้เป็นทุกคน
นะ จำพี่พันธุ์ไม่ได้เหรอนี่ทำหน้าอึนใส่ด้วย
ใช่ผู้หญิงตาดำๆดูเลยครับ
เออพี่บีมเอาพี่บีมเป็นสาวแล้วอย่างงี้ แสบไหม
<laughs> พอแล้วมาเอาเรื่องละครเรา
เออ แต่ได้ข่าวว่าแววๆโอ้เร็วๆนี้ปลายปีอาจจะได้ติดตามเลยรักสุดฤทธิ์
ใช่ครับ
อืม
ก็ตอนนี้เราก็เร่งถ่ายทำกันอย่างสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดช
สุดฤทธิ์สุดเดช
<laughs> ว่าแล้วว่าต้องเข้าวันนี้
ค่ะ
<laughs> ก็ อาจจะได้ดูกันประมาณแบบช่วงธันวามกราอะไรเงี้ย
ก็ต่อจากนี้แหละปะเนี่ย ต่อจาก Sixth Sense นางนี่แหละ
น่าจะต่อจาก Sixth Sense ยังไงก็ตอนนี้ก็ดู Sixth Sense ไปก่อนนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ สองทุ่ม 15 อยากจะขายของมากเลยเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้ดู
แบบขายของ
ไม่ใช่สนุกจริงๆครับ
ผีนะเรื่องผี
เป็นเรื่องผีว่าเล่น
เรตติ้งดีไหมคะพี่บีม
7 กับ 13
เออ
ไม่ใช่ขี้ๆนะครับสำหรับละครตอนแรก ซึ่งมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับเพราะว่ามันจะเข้มข้นเข้มข้นงวดขึ้นไปไม่ต้องไห่ว้พี่ก็หวังว่าละครเรื่องนี้ก็จะอย่างนั้น
นี
โอเค
จะได้ส่งให้เราด้วย
<laughs> ส่งด้วย
ค่ะถ้าย้อนกลับมาละครคู่เราเนี่ยคนดูจะจิ้นไหมคะ
จิ้นครับผมอยากให้จิ้น
จิ้น
จิ้นจิ้น ฟินเลยเหรอ
ไม่แต่เขามีซีนหนึ่งนะเขาบอกว่าคู่จิ้นเนี่ยเป็นแค่ความฝันแต่คู่ขวัญนะอยู่นานกว่าเน่
คู่จิ้นแค่ความฝันนะคะ
แต่คู่ขวัญอยู่นานกว่า
แต่ว่าคู่ออยนี่
ขวัญคืออะไร
คู่ขวัญก็คือเหมือนนักแสดงสมัยก่อนแบบว่า
ขวัญกระเรียม ขี่ควาย
อย่าง
เดี๋ยวเขาช่วย
พี่พิมไปขี่ควายไป
คู่จิ้นในฝันคู่ขวัญตลอดกาลใช่ไหมคะแต่คู่ออยนี่ดีกว่าค่ะ
ใช่ คู่ออย
ครับอย่าไปลากเขามาเลยครับให้เขาอยู่มีความสุข
เรื่องจริงที่สุด
พูดถึงพี่ลิฟกับออย
ใช่ครับก็ผมถึงบอกว่าอย่าไปลากเขามา
ดูไม่ดู ดูไม่ดู
พี่ออยเขาก็ยินดีกับเขาด้วยเขากำลังจะแต่งแล้วนะครับ
ค่ะส่วนพี่บีม
ผมก็ยังระเหยรอชาย
ใส่กระมาไปก่อน
ได้ครับดูครับในเรื่องรักสุดฤทธิ์ครับ
ค่ะ เดี๋ยวช็อตจากนี้ก็จะมีขับรถด้วยอ่ะ
ขับรถ
ขอบรรยายนี่พี่บีมเป็นไรอ่ะ
เหนื่อย ฉากต่อจากนี้นะครับที่จะถ่ายทำก็เป็นฉากขับรถครับ
มาชี้แจง
ก็คือก็จริงๆก็เป็นฉากก่อนหน้าที่เราจะขึ้นไปยืนบนโขดหินแต่เรามาถ่ายกันทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ถ่ายออก งงละว่าช่วยพี่หน่อย
ถ่ายออกอะไรอ่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็ถ่ายก่อนแล้ว
ใช่ก็คือจะมีฉากเขาไปรับที่บ้าน
เปิด
เขากลับมาเป็นแบบนิวลุคตอนแรกเขาเป็นตำรวจแบบว่านิ่งๆเรียบร้อยแล้วก็ต้องขับรถแบบ
ยูนิฟอร์ม
ขับรถเรียบร้อยหน่อยไม่แต่งอะไรแล้วคราวนี้เขามารับเราอีกทีแล้วก็อ๋อพี่ทัน ใครเข้าฝันเนี่ย
ใช่
พี่ชาย
ครับ
พี่ชายไปทำอะไรมา
อันนี้คืออะไร
ฉันหนาวนะ
เอาเป็นว่า
ครับ
ทะเลอาจจะทำให้
ผมบางทีผมก็งงมาเหมือนกันงงคุยอะไรกันอะไร
พี่ชายไม่เข้าใจฉันเหรอ
ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะยังไงนะฮะ
เอาเป็นว่าติดตามแล้วสุดฤทธิ์นะคะคือว่าเร็วๆนี้ แล้วก็ฉาก
เร็วๆนี้ครับ
บีด
รักสุดฤทธิ์ฝากด้วยนะครับเป็นละครที่จะบอกว่าสร้างสรรค์สังคมแล้วก็ให้มุมมองความรักแบบความรักคือการเสียสละคือรักมากกว่าที่จะครอบครองรักมากกว่าที่จะ ยึดเป็นของเราไว้คนเดียวแต่เรามองถึงอนาคต เรามอง
พี่ชายพี่โรแมนติกจังเลย
ต่อไปให้วาวาเป็นคนสรุปแล้วกันนะครับ
สรุปตามนั้นค่ะ
เจม
เจ็บ
ส์มา
อะไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะเฮ้ยกองนี้ไม่เต็มวะเนี่ยดูท่าทางแบบทะเล
เมาทะเลเมาขึ้นค่ะเมาขึ้น
คนเปลี่ยนไปเอาเป็นว่าติดตามเนาะ
ได้ค่ะยังไงก็ติดตามรักสุดฤทธิ์ด้วยละกันก็สองคู่ชูชื่นสนุกสนานแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอพี่เป็นสองคำ
ได้